ราชันชุดขาวเล่นเป็นราชันชุดขาดเลยโดนเบนฟิก้าจิกไปที่ สี่ ประตูต่อ สอง ครับ ก็ไปลุ้นกันต่อในรอบเพย์ออฟนะสำหรับแฟนราชันชุดขาวครับ ส่วนหน้าสามตัวหน้าช่องเมื่อวานครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าหลุดไปแค่ตัวเดียว นั่นก็คือราชันชุดขาวนี่แหละที่เหลือครับแมนซิตี้แล้วก็ทอตแนมฮอสเปอร์ครับก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีกับพี่น้องหน้าช่องกันด้วยนะสามคู่หลุดหนึ่งมาสองยังคงมีกำไรติดไม้ติดมือ ส่วนพี่น้องในชมรมของพวกเราครับ signature หลัก วี ไอ พี อย่างเลเวอร์คูเซ่นงานใสงานสบายครับยินดีด้วยแล้วกันครับนี่แหละแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องครับ signature หลักมาต่อเนื่องทุกวันครับไม่มีพลาดแน่นอน สามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ได้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันครับวันนี้สามคู่ยูโรป้าลีกไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับคัดสรรมาแค่คู่ที่จะได้ลุ้นเข้ารอบเท่านั้นแต่ถ้าว่าวันนี้มีหนึ่งคู่ที่การันตีเข้ารอบไปแล้วแต่ถ้าว่าวันนี้ถ้าพวกเขาได้สามแต้มครับก็จะการันตีได้ตังค์เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นก็คือแอสตันวิลล่าวันนี้เปิดบ้านเจอกับเรดบูลซาลบวร์กครับแน่นอนแหละคุณภาพตัวนักเตะศักยภาพตัวนักเตะและก็คุณภาพของลีกเนี่ยแอสตันวิลล่าดูดีกว่าชัดเจนและวันนี้ได้เล่นในประเทศอังกฤษครับที่สนามวิลล่าปาร์คในบ้านของตัวเองสามแต้มต่อหน้าแฟนบอลแล้วได้เงินไปช้อปปิ้งในฤดูกาลหน้าครับวันนี้สบายสบายบังคับชนะแค่สองเมล็ดเท่านั้นมาลุ้นแค่เม็ดที่สามเม็ดที่ห่างครับวันนี้มองกันไปที่แอสตันวิลล่าครับอีกสองคู่ที่เหลือครับนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็โอลิมปิกลียงครับชอบก็จัดขัดก็สวดพี่ชายนะใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้อยากได้รายละเอียดคู่อื่นฝากกดติดตามไว้ด้วยผมมีไลฟ์สดตอนสี่โมงเย็นครับหรือใครไม่อยากรอไลฟ์สดสามารถเข้ามาจอยกันในชมรมกันได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังทุกท่านสวัสดีครับ